เขาจะเอาชีวิตวินไปทำไมอะหลวงตา
ไม่รู้ แต่ผู้มีบุญญาธิการจะช่วยให้เองรอด
ก็ ถ้ากลัวผีคืนนี้ไปนอนห้องผมแล้วกันนะ
ช่วงนี้ดวงตกนะ
ผีอีกแล้วเหรอ
กลัวเหรอ
ทำไมเจ้ากรรมนายเวรจะเล่นพี่ให้บ้าขนาดเนี้ย
ไอ้วินแล้วไหนมึงบอกว่าคุณเพิงมีเกาะ ช่วยปกป้องมึงได้ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวผมจะปกป้องอาจารย์เอง